สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกของปี 2565 นะครับวันนี้ผมจะพาไปเดินสนามประเดิมชัยปีแรกนะครับไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เช่าพระอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ เติมอาหารสมองก่อนนะครับซื้อแบรนด์กับกาแฟนะครับนะแก้ง่วงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับถึงแล้วครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดมิตรบางใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา พี่ๆทุกท่านนะครับมาเดินชมพระเครื่องนะครับ มีคนค่อนข้างจะเยอะนะเริ่มมากันนะครับ เราไปจอดกันครับ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับนะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเลยงดถ่ายนะครับบรรยากาศภายในสนามเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูนะครับนะหนึ่งสนามแรกนะครับผมเดินมิกบางใหญ่ตอนเช้าว่าได้อะไรกันบ้างนะครับนะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวกำลังจะไปต่อสนามที่2ก็คือจตุจักรนะครับวันนี้วันอาทิตย์จะมีจตุจักรนะครับแล้วก็ตึกแดงแล้วก็มิกบางใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดูผลงานวันนี้ครับนะครับที่มิกบางใหญ่นะครับผม นี่ครับวันนี้ก็ถือว่า ซื้อเยอะนะครับนะ โอ้ซื้อไปเยอะเนี่ยครับมีหลักๆก็มีเหรียญเจ้าคุณนรรัตน์นะครับเหรียญตอสั้นนะครับนี่สวยๆก็องค์หนึ่งนะ สวยๆองค์หนึ่งก็ 4-5 พันครับนี่พร้อมเลี่ยมทองซื้อมาเกือบหมื่นเลยนะองค์นี้นะครับนะ แล้วก็มีเหรียญผู้เผือกนะครับนี่ผู้เผือกสวยๆก็ขาย 1,500 นะครับนะพันกว่าบาทนะครับนะครับแล้วมี25ศตวรรษมีพระพิธีดีครับนะครับนะ นี่สวยๆก็นะครับประมาณหลักพันบวกลบนะครับนะ แล้วก็มีเหรียญพับพานนทบุรีนะครับนะ นี่ครับนี่สวยๆก็พันหน่อยๆครับพอเกษมนะครับนะส่วนใหญ่ได้พระย่อยพระหน้าไร้เยอะนะครับนี่ก็พระรอดวัดพระสิงห์พิมพ์ตะกแตนครับ นี่นะครับตะกแตนนะครับนะครับ มีย่อยๆเยอะพระล่วงวัดพระล่วงดอยสุเทพนะครับเนี่ยพระกวยเสกปุโตเสกพระวิธีหมู่นะครับ ก็นะครับย่อยยิบเลยนะครับนางพญาพุโตนะครับนะ ได้ครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับสนามที่2กันเลยดีกว่าครับสนามแรกได้ประมาณ ดูจากในน่าจะประมาณ20กว่าองค์ครับประมาณ20กว่าองค์นะ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยสนาม2กันต่อเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวพามาต่อสนามที่2นะครับนี่ก็คือตลาดอตกนะจตุจักรนะครับจะอยู่บริเวณฝั่งนี้นะครับนะจะเป็นซุ้มเต็นท์แล้วก็จะมีเลาะริมข้างนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ ว่าจะได้ซื้ออะไรต่อที่จตุจักรนะครับชมกันเลยครับ โอเคครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวว่า จะไปตึกแดงต่อนะครับนะนี่ก็เดินสนามจตุจักรเสร็จแล้วนะครับก็ วันนี้คนจะน้อยหน่อยเนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะครับถ้านัดหลักๆจะมีวันเสาร์นะคนจะเยอะมากนะครับวันเสาร์ นะวันนี้คนอาทิตย์คนก็ซาซานิดๆนะครับแต่ก็พอได้ของนะพอได้ซื้อ10กว่าองค์ได้เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องทีเดียวเลยแล้วกันครับว่าวันนี้ผมเช่าพระอะไรบ้างนะครับนะ นี่ครับมาอันนี้ก็ กดเงินไป 30,000 นะครับนึกว่าจะซื้ออะไรโอ้โหได้เยอะนะครับมาถึงผมก็จะจดทุนพระก่อนนะครับนะจดลงคอมก่อนแล้วก็จะมาวางรวมๆกันอย่างนี้นะครับนะค่อยๆจดทุนทีรายการเพราะว่าผมจะลืมนะครับนะไม่ใช่อะไรผลงานวันนี้ก็ซื้อมาโอ้หมดนี่หลายหลายหมื่นนะครับนะหลักๆก็จะมีนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูมีนี่ครับ นี่องค์นี้ชอบเลยครับรักเลยหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับองค์นี้นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับพ่อโตบางกระทิงนะครับลงรักนะครับนี่เก่ากึกปึ๊กเลยนะครับนะแบบนี้นะครับสวยๆองค์นึงเป็นหมื่นนะครับแบบนี้นะถ้ารัก ติดเต็มมีทองติดเต็มนะถ้าสภาพสวยหลายๆหมื่นนะครับองค์หนึ่งนะเผื่อใครไปเจอนะครับนะครับนี่ก็เป็น นะครับ เหรียญกิ่งไผ่พ่อเกษมนะครับแบบนี้สวยๆก็ 2-3 พันนะครับแล้วมีกิ่งบดินนะครับตรงนี้นะครับนี่เขาเรียกว่ากิ่งบดินนะครับนี่ครับที่ผมซื้อได้แบบนี้รับเช่านะครับกิ่งบดินสวยๆก็ประมาณหลักพันนะครับแบบนี้นะครับ ประมาณพันบวกลบนะครับได้พระพิธีดีนะครับเจ้าคุณนอปลุกเสกครับผมแบบนี้นะแล้วก็มีพระรอดพระสิงห์ครับนี่ก็เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับนะผมจะชอบ ซื้อมาไลฟ์สดมากนะครับนะเป็นพระดีปีจะสร้างในปี249กว่าครับนะครับนะ2496นะครับนะออกวัดพระสิงห์วรวิหารนะครับพิมพ์ท่านจะเป็นแบบเอกลักษณ์นะครับแบบไม่เหมือนพิมพ์อื่นเลยนะครับนะเป็นแบบเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะนะครับนะครับมีหลากหลายนะครับบางคนซื้อผิดรุ่นมานะครับนะแล้วก็มีนี่ครับ นี่ก็เล่นกันนะครับนะนี่ครับ อุปคุตเหรียญหล่อพวกนี้นะครับผมเล่นหมดนะครับสไตล์หล่อพระหล่อพระเก่าพระกุนะครับเล่นทุกอย่างนะครับนะครับไม่จำกัดด้วยนะครับนะอันนี้เป็นอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับแบบนี้สวยๆก็ 2-3 พันครับนะครับ แล้วก็มีนางพญานะครับนะนางพญาหลวงปู่โต๊ะแบบนี้สวยๆก็หลักพันนะครับนี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นพระดีปีลึกน่าเก็บอีกรุ่นนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นย่อยๆนะครับเป็น25ศตวรรษพวกนี้พระพิธีเจอก็ซื้อเรื่อยๆนะครับเนื้อดินหลักร้อยราคาไม่แพงมากแบบนี้นะครับนะครับไม่แพงก็เจอก็จะซื้อเรื่อยๆนะครับ ซื้อหมดนะครับ25เนื้อชินไม่สวยก็ยังซื้อเลยครับนะครับนะ <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับนี่เหรียญอัมพวาพ่อเกษมครับนี่ครับกำลังมาแรงครับเหรียญรุ่นนี้ครับ นี่นะครับนะนี่ครับอัมพวา นะครับปี2517นะครับเป็นเหรียญดีน่าซื้อมากครับใครที่นะครับเนี่ยไม่มีเหรียญปีลึกๆพ่อเกษมเก็บนะครับเอาเหรียญรุ่นนี้ไว้เก็บใช้แทนได้ครับนะครับนะ นี่นะครับนะ เนี่ย ไปใช้แทนได้ครับนะครับนะ ก็นะครับนะ นี่ก็เยอะนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับนะใครที่อยาก จะดูไลฟ์สดเอลำปางนะครับเข้าไปติดตามได้ที่เพจเอลำปาง Live นะครับนะเรามีพระ มาแบ่งปันให้คุณนะครับในราคาที่คุณซื้อได้แล้วกันนะครับเป็นพระราคาแบ่งปันของผมทั้งหมดเลยนะครับนะครับใครที่อยากได้พระแท้ราคาแบ่งปันหรือว่าใครที่มีพระเครื่องต้องการอยากจะปล่อยนะครับสามารถส่งรูปมาดูตามปกที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับดูคลิปกันจนจบนะครับ วันนี้เอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ